เมื่อก่อนก็รับเชิญ ไปเดี่ยวๆอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนหลังนี่ก็งานไม่มี อยู่ก็มีน้ำอย่างเดียวพอช่วยได้ ก็อยู่กับรถมาตลอดครับ
อืม
เพราะว่า หนึ่งไม่มีที่ไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ นี่ไม่มีตังค์ติดกระเป๋ามาเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ก็คือเราทุกคนจะรู้จักเราในฐานะเป็นชายเมืองสอง
ครับครับ
ก็คือศิลปิน
ครับ
เราสังกัดไหนอะไรยังไงบ้างคุณลุง
ไม่ไม่มีสังกัดนะครับ
อืม
เพราะว่า เมื่อก่อนก็รับเชิญ ไปเดี่ยวๆอะไรเงี้ย
ครับ
ตอนหลังนี่ก็งานไม่มี งานไม่มีก็เลย
อืม
ไม่มีตังค์ใช้ นี่นี่ที่ยืนคุยนี่ไม่มีสักบาทนะครับเนี่ย
ครับ เออ
ไม่มีเลย <laughs> ครับ
ครับลุง
ก็อยู่ก็มีน้ำอย่างเดียวพอช่วยได้ครับไม่มีข้าวก็มีน้ำพอช่วยได้
อืม
ครับ ก็ลำบากมากนะฮะ หลายปีแล้ว เพราะว่า ยิ่งช่วงโควิดนี่มันกระทบไปหมด ก็อยู่กับรถมาตลอดครับ
อืม
เพราะว่า หนึ่งไม่มีที่ไป อยู่กับรถอาบน้ำปั๊มบ้างอะไรบ้างครับ อยู่แบบนี้ฮะ
สิบปีแล้วเหรอครับ
สิบปีหรือจะกว่าก็ไม่แน่ใจครับ
อืม
เพราะจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้อายุมันเยอะ
เออปีนี้ปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับ
จำหกสิบเจ็ดครับ
ใช้ชีวิตตัวคนเดียวเลย
ใช้ตัวคนเดียวครับ
มาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ครับสิบกว่าปี
อืม
ก็อยู่อย่างเงี้ย ทำ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ นี่ไม่มีตังค์ติดกระเป๋ามาเป็นเดือนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มีเข้ามาแจกข้าว แจกข้าวกับเพื่อนไปเอามาให้ ครับ
อืม
พอดีเจ้าของตลาดเขาเขาช่วยเขาเขาบอกว่าให้ช่วยมาดูคุณลุงหน่อยก็เลยลองคุยดู
อ๋อ
ก็เลยมีอะไรให้ช่วยก็อยากจะช่วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็คือรอการช่วยเหลืออยู่
ใช่ใช่เราการช่วยเหลือ
อืมเมื่อก่อนนี้ตอนที่เป็นศิลปินชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนนั้นก็ดีฮะ เคยมีรายได้เดือนละแสนกว่า
อืมอืม
ครับก็สบายตอนนั้นสบายครับ ก็อยู่อย่างสบาย
อืม
ใช้จ่ายสบาย
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็คือต้องมาอยู่แบบนี้แล้ว
ครับตอนนี้ไม่แม้แต่ตังค์จะซื้อโทรศัพท์ใหม่สักเครื่องยังไม่มีเลยครับ
อืม
เมืองนนท์ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ใครได้มายน เหมือนต้องมนต์มัดใจ เมืองนนท์ธรรมชาติวิไล เรือกสวนนาไร อุดมสมบูรณ์นานมา นนทบุรีงามตระการ สมคำกล่าวขาน ทั่วทุกบางล้ำค่า เรือด่วนวิ่งล่องก่องเจ้าพระยา ใครนั่งไปมา สุขตาสองฝั่งร่มเย็น เมืองทองดังก้องไปทั่วเมืองไทย ปากเกร็ดสดใส บางใหญ่บางกลวยสวยเด่น อีกบางบัวทองใส่น้อยย้อยงามผ่องเพ็ญ แล้วไป <laughs> สุขใจไม่เว้น ดังเช่นสวรรค์อำไพ เมืองนนท์ถิ่นนี้จำตราตรึง จากไปคิดถึง สาวนนท์หน้ามนฝันใฝ่ เมืองนนท์ได้มาไม่อยากจากไป ที่หนุ่มบ้านไกล ทิ้งใจไว้ที่เมืองนนท์